ครับ สวัสดีครับ ปะกั๋นแหมแล้วนะครับ วันนี้กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ ก็วันนี้พาทุกคนเข้ามาในสวนนะครับ ก็ตอนนี้เดือนตุลาแล้วนะครับ ก็มาจัดการทำความสะอาดรังผึ้งนะครับ ทำความสะอาดรังผึ้งเตรียมรอไว้แต่เนิ่นๆ เลยนะครับ ปี๋นี้นะครับ รู้สึกว่าผึ้งจะเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูนะครับ ว่ารังผึ้งวันปี๋นี้จะเป๋นจาใดพ่องนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็หากใครอยากสนใจอยากเฮียนฮู้ในการเลี้ยงผึ้งโก๋นป่าธรรมชาตินะครับ เลี้ยงโดยบ่ต้องเลี้ยงนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามดูได้นะครับ ในช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับ บรรยากาศข้างล่างก็จะเป๋นสวนมันนะครับ สวนมัน ข้างบนก็จะเป๋นสวนยางพารานะครับ นี่นะครับ ก็ทำเหมือนทุกปี๋นะครับ ปี๋นี้นะครับ นี่วางข้างบนนี่ก็มีนะครับ แต่ตี้แน่ๆ นะครับ ตัวนี้ <laughs> พาทุกท่านไปดูนะครับ นี่นะครับ เผาแล้วก็วางไว้นะครับ เผาไว้ เผาทำความสะอาด แล้วก็วางไว้ปื้นห้างนี่นะครับ วันนี้มีโอกาสดีนะครับ มาเจอพอดีนะครับ ผึ้งอพยพมาแล้วนะครับ นี่นะครับ บ่ฮู้ว่าจะเลือกอยู่รังไหนนะครับ เพราะว่าหมู่นี้นะครับ ได้ทำความสะอาดหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ตั้งรอไว้แล้วนะครับ ก็ได้ทำความสะอาด แล้วก็เผานะครับ เผารังแล้วก็ทาไข่ผึ้งรอไว้แล้วนะครับ ซึ่งรังนี่ รังหมู่นี้เป๋นรังตี้ผึ้งเกยเข้าอยู่แล้วนะครับ เมื่อปี๋ตี้แล้วนะครับ มันก็เลยบ่ยากนะครับ ต๋อนนี้มีเข้ามาอยู่แล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ รังนี้นะครับ น่าจะอยู่รังนี้นะครับ มันน่าจะพลาดนะครับ เพิ่งมาสำรวจแต่เจ๊านะครับ แต่เจ๊าบินมาสำรวจสองสามตั๋วนะครับ แต่ต๋อนนี้ น่าจะเป๋นรังใหญ่เข้ามาแล้วนะครับ เข้าข้างในรังไปเกือบหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต๋อนนี้เข้ารังไปเกือบหมดแล้วนะครับ ซึ่งรังนี้บ่น่าจะพลาดนะครับ น่าจะอยู่แน่นอนนะครับ นี่นะครับ เป็นโอกาสดีนะครับ ตี้มาปะใส่พอดีนะครับ นี่ ปี๋นี้ผึ้งจะเข้า รู้สึกว่าจะเข้าเจ๊านะครับ เข้าแต่เนิ่นเลยนะครับ นี่นะครับ รังนี้ก็ได้ทำความสะอาดแล้วนะครับ ก็เอาวางไว้ หื้อเปิ้นเลือกอยู่นะครับ แล้วเฮาก็เดี๋ยวก็ว่ากั๋นนะครับ ถ้าอยู่แล้วก็อาจจะย้ายออกไปข้างนอกนะครับ เตรียมไว้เลย เตรียมไว้แล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ บรรยากาศร่มรื่น เขียวนะครับ ตรงนี้ก็ได้ทำความสะอาดแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ ต่อนี่ปี๋แล้วก็เข้ามาอยู่ ปี๋นี้ก็ได้ทำการทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาบล็อกมาวางแป๋งฐานนะครับ เพราะว่ามันชื้น มันชื้นล้ำนะครับ ก็เลยเอาบล็อกมาวางแป๋งฐานหื้อหน้อยนะครับ เป๋นบรรยากาศ เป๋นโอกาสตี้ดีนะครับ ตี้ได้หันผึ้งอพยพมาพอดีนะครับ วันนี้นะครับ เผาได้วันสองวันนะครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เข้ามาอยู่เลยนะครับ ปี๋นี้น่าจะมีรุ่นเยอะอยู่นะครับ ก็จะได้เดี๋ยวเฮามาติดต๋ามดูกั๋นต่อไปนะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ ถึงฤดูกาลตี้ทำความสะอาดรังหล่อไปเลยนะครับ ต๋อนนี้ทำความสะอาดรังรอเลยนะครับ เจ๊ามากๆ นะครับ ปี๋นี้มันอาจจะเข้าเจ๊านะครับ นี่นะครับ เพื่อบ่หื้อเสียโอกาสนะครับ รีบทำความสะอาดรังเลยครับ ถ้าผึ้งมาสำรวจรังก็จะได้เข้ามาอยู่เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป๋นคลิปสั้นๆ นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะไปทำอะหยังต่อ เดี๋ยวมาติดตามดูกั๋นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตั๋วลาทุกท่านไปเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ ปะกั๋นใหม่ครับผม วันหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ